เอาละนี่ก็ทั้งหมดสมาธิก็มีอยู่สามอย่าง นี้แปลว่าเมื่อถึงอัปปนาสมาธิก็ได้ถึงขั้นฌาน เมื่อถึงขั้นฌานก็เลยพูดถึงเรื่องฌานต่อไปเลย นี้ เราได้อัปปนาสมาธิถึงฌานขั้นต้นก็เป็นว่าได้ปฐมฌานหรือฌานที่หนึ่ง ท่านก็บอกว่า เราก็ต้องเพียรพยายามบรรลุฌานที่สูงขึ้นไปตามลำดับฌานทั้งหมดนี้ก็มีสี่ขั้นด้วยกัน แต่ต้องเข้าใจความหมายของฌานซะก่อน ฌานก็คือภาวะจิตที่เพ่งอารมณ์จนแน่วแน่นั่นเอง คือภาวะจิตที่มีสมาธิถึงขั้นอัปปนาเป็นคุณสมบัติแกน หมายความว่า อัปปนาสมาธินั้นมาเป็นแกนเป็นคุณสมบัติของจิตนี้และจิตนั้นอยู่ในภาวะที่มีสมาธิอัปปนานี้ แล้วก็ประกอบด้วยคุณสมบัติอื่นๆซึ่ง ภาวะจิตนั้นจะประณีตขึ้นไปตามลำดับ โดย เอาคุณสมบัติที่ประกอบอยู่ในจิตนั้นหรือคุณสมบัติที่พ่วงอยู่กับอัปปนาสมาธินั้นเป็นตัวกำหนด ขั้น ว่าถึงฌานขั้นไหน ก็แปลว่าภาวะจิตที่มีอัปปนาสมาธิเป็นแกนและมีคุณสมบัติอื่นพ่วงอยู่ที่ประณีตขึ้นไปตามลำดับนี่แหละเรียกว่าฌาน นิฌานนี้ก็ประณีตขึ้นไปตามลำดับเมื่อกี้นี้บอกว่ามีสี่ขั้น เราเรียกกันง่ายๆว่าฌานสี่ ก็มีปฐมฌานฌานที่หนึ่ง คุณสมบัติที่มีใน ฌานนี้ก็ ที่เป็นตัวกำหนด ฌานว่าเป็นฌานที่หนึ่งก็มีห้าอย่าง ในที่นี้จะไม่อธิบายความหมายก็มีวิตกวิจารปีติสุขเอกคตาวิตกก็ การที่ยกจิตเข้าสู่อารมณ์วิจารก็การคลอให้จิตอยู่กับอารมณ์นั้น แล้วก็ปีติก็ความอิ่มใจสุขก็ความสุข แล้วก็เอกคตาก็ภาวะที่จิตมีอารมณ์เป็นหนึ่งคือตัวสมาธินั้น มีสองทุติยฌานฌานที่สอง ภาวะจิตจะ ประณีตยิ่งขึ้น โดยที่ คุณสมบัติต่างๆที่มัน ไม่ประณีตก็จะหายไปก็เหลือแต่คุณสมบัติที่ เป็นส่วนที่ทำให้จิตประณีตมากขึ้นมากขึ้น ตอนนี้ ถึงขั้นฌานที่สองนี้วิตกวิจารจะหายไป คือเราเข้าสู่ภาวะจิตที่ประณีตยิ่งขึ้นวิตกวิจารไม่ต้องมี ก็เหลือแต่ปีติสุขเอกคตาเป็นองค์ประกอบหรือองค์ฌานสามอย่าง ต่อไป พยายามทำจิตให้ประณีตยิ่งขึ้นอีกก็จะบรรลุฌานที่สามเรียกว่าตติยฌาน ตติยฌานนี้ คุณสมบัติหรือองค์ฌานข้อปีติก็จะหายไปอีกก็เหลือแต่สุขและเอกคตาตอนนี้มีคุณสมบัติ ประกอบ ในภาวะจิตสำคัญสองข้อเท่านั้นคือสุขกับเอกคตา นี้ต่อจากนั้น บำเพ็ญเพียรต่อไปอีก บรรลุภาวะจิตที่ประณีตยิ่งขึ้น ก็ถึงฌานชั้นที่สี่ที่เรียกว่าชั้นสูงสุด เรียกว่าจตุตถฌาน องค์ฌาน ที่ว่าเมื่อกี้เหลือสองแล้วในขั้นที่สามคือสุขเอกคตาตอนนี้สุขจะเปลี่ยนไปเป็นอุเบกขา ก็มีองค์ฌานสองได้แก่อุเบกขากับเอกคตา อุเบกขาก็ภาวะจิตที่เป็นกลางเรียบ ซึ่งประกอบอยู่กับเอกคตาภาวะจิตที่มีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียวนั้น นี่เรียกว่า ถึงฌานขั้นสูงสุด เอาแล้วนี่เป็นฌานสี่ทีนี้ฌานสี่นี้ ท่านก็มีชื่อเรียก กำกับลงไปว่าเป็นรูปฌานเพราะอะไรเพราะว่า ในฌานที่สี่นี้นะซึ่งเป็นขั้นสูงสุดแล้วเนี่ย เราสามารถจะ เอาอารมณ์กรรมฐานที่กำหนดมาแต่เดิมเนี่ย พลากออกไป คือเหมือนกับว่ากำหนดสิ่งที่เป็นกรรมฐานหรือเป็นอารมณ์มาเดิมมาจนกระทั่งถึงได้ฌานสูงสุดถึงฌานที่สี่แล้ว กลับ เอาจิต เพิกเขาเรียกว่าเพิกออกจาก อารมณ์กรรมฐานนั้นไปกำหนดภาวะว่างเปล่าเป็นต้น ซึ่งตอนนี้ จะกลายเป็นว่าจากฌานที่สี่นั้นขยายให้จิตประณีต ลึกสูงขึ้นไปอีก การที่จิตประณีตสูงขึ้นไปอีกขั้นนี้ เปลี่ยนจากการ เป็นฌานประเภทแรกคือเปลี่ยนลักษณะประเภทฌานไปเลยเพราะว่าไม่ได้ใช้อารมณ์อย่างที่ใช้มาแต่ก่อน เปลี่ยนไปเป็น ฌานประเภทที่สองซึ่งไม่ใช้อารมณ์ที่เคยใช้มาอารมณ์ที่ใช้มาเราเรียกว่าเป็นรูปธรรม เราก็เลยเรียกฌานประเภทแรกสี่อย่างที่ได้มานั้นเรียกว่ารูปฌาน แล้วก็เรียกฌานที่จะบรรลุต่อไปนี้ว่าเป็นอรูปฌาน การที่เรียกว่ารูปฌานก็เพื่อแยกให้ต่างจากอรูปฌานที่จะบรรลุต่อไป ตามปกติเราก็เรียกแค่ฌานสี่ ก็ไปรู้กันว่าถ้าเรียกฌานสี่ อันนี้ก็หมายถึงว่ารูปฌานสี่ในเมื่อมาเรียกเทียบกับอรูปฌาน อันนี้ก็ พอเราเข้าถึงฌานที่สี่แล้วเราก็ เอาอารมณ์ที่เป็นรูปธรรมนี้ออกไป ไปกำหนดเริ่มแต่กำหนดความว่างช่องว่างแทน มันก็เริ่มเข้าสู่อรูปฌาน อรูปฌานนี้ก็จะเป็นนิดขึ้นไปตามลำดับมีอีกสี่ขั้น ก็เป็นอรูปฌานสี่ ลึกขึ้นไปตามลำดับ ก็ให้แต่ชื่อ พอให้ได้ยินไว้ ตอนนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องเรียนกันมากมาย คือแล้วก็ไม่ไม่สามารถจะให้รายละเอียดในตอนนี้ด้วย เพราะจะทำให้สับสนอรูปฌานสี่โดยชื่อก็มีหนึ่ง อากาสานัญจายตนะฌาน เป็นฌานที่กำหนด ช่องว่าง ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอารมณ์ นี่ก็คือตอนนี้เอาอารมณ์กรรมฐาน ตอนต้นๆที่กำหนดมาเนี่ยเอาออกไปแล้ว มีแต่ช่องว่าง ที่ไม่มีที่สิ้นสุดเป็นอนันต์ นี่ต่อจากนั้น ก็เข้าสู่อรูปฌานขั้นที่สองเรียกว่าวิญญาณัญจายตนะ ก็คือฌานที่กำหนด วิญญาณที่ไม่มีที่สิ้นสุด เป็นอารมณ์ ต่อจากนั้นประณีตขึ้นไปอีก อากินจัญญายตนะเป็นฌานที่ กำหนด ความไม่มีอะไรเลย ภาวะที่ไม่มีอะไรเป็นอารมณ์ ต่างจากช่องว่างในซ้ำอากาศกับ คำว่าไม่มีอะไรนี่ต่างกัน ต่อจากนั้น ก็ยังประณีตขึ้นไปอีก จิตจะเข้าถึงภาวะที่เรียกว่ามีสัญญาก็ ไม่ใช่จะว่าไม่มีก็ไม่ใช่เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะ นี่คือรูปฌานสี่ คือสัญญาในขั้นสุดท้ายนั้นจะมีสัญญาหรือไม่มีสัญญาก็ไม่ใช่ เป็นอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะและก็เนวสัญญานาสัญญายตนะก็จบอรูปฌานสี่ ก็รวมความก็จึงมีรูปฌานสี่กับอรูปฌานสี่ซึ่งรวมกันทั้งหมดนี้เรามักจะเรียกกันว่าสมาบัติแปด ถ้าพูดว่าสมาบัติแปด คือภาวะจิต ภาวะที่จิตเข้าถึงเนี่ย สมาบัติแปดนั่นก็คือ รูปฌานสี่กับอรูปฌานสี่นี้เอง จะเรียกง่ายๆก็คือฌานแปดนั่นเอง ก็แปลว่าจบเรื่อง ฌานมีเท่านี้มีแปดขั้นสูงสุดแล้ว ทีนี้ก็มีเกร็ดแทรกเข้ามาหน่อย ในเรื่องฌานสี่ ที่พูดในตอนต้นหรือเรียกจำกัดลงไปว่ารูปฌานสี่นั้นน่ะ ในฝ่ายอภิธรรมเนี่ยท่านมีการแยกละเอียดลงไปอีก คือซอยจากฌานสี่นั้นเป็นฌานห้าขั้น เลยเรียกว่าฌานห้า เพราะฉะนั้นเวลาเราไปพบฌานห้าก็ยังงงเพราะเอ๊ะก็ฌานก็มีสี่เท่านั้นทำไมไปเจอฌานที่ห้าเขาอีกแล้ว ฌานที่ห้านี้ก็เป็นแบบของอภิธรรมซึ่งอภิธรรมนี่ชอบ ซอยละเอียด ก็เลยซอยภาวะจิตที่ประณีตขึ้นไปตามลำดับเนี่ย ในฌานสี่ก็ซอยเป็นฌานห้า เป็นฌานห้าขึ้นมาได้อย่างไรอันเดียวกันฌานสี่นั่นเอง ก็คือ เมื่อ ได้ฌานที่หนึ่งไปแล้วฌานที่หนึ่งนี่ยังเหมือนกัน มีองค์ฌานห้า คือวิตกวิจารปีติสุขเอกคตา ทีนี้เมื่อกี้เนี่ยอาตมาได้บอกแล้วว่าพอไปถึงฌานที่สองเรียกว่าทุติยฌานนั้น วิตกวิจารหายไป สงบไป ก็ออกไปทีเดียวสองเลยวิตกวิจารไปก็เหลือปีติสุขเอกคตา มีองค์ฌานอยู่สามเราเรียกว่าเป็นทุติยฌาน แต่ในแบบอภิธรรมที่แจกแจงเป็นห้าอย่างนั้น เอาออกไปทีละข้อเดียว เพราะฉะนั้นฌานที่สอง ของอภิธรรม ซึ่งมีห้า ก็จะลดจากวิตกอย่างเดียววิจารยังอยู่ก็เลยกลายเป็นว่าฌานที่สองของอภิธรรมนั้น มีวิจารปีติสุขเอกคตา แล้วก็ ต่อไปเมื่อเอาวิจารออกไปอีกเหลือแต่ปีติสุขเอกคตาก็กลายเป็นฌานที่สาม ฌานที่สามของฝ่ายอภิธรรมก็มาตรงกับ ฌานที่สองที่เราพูดไปแล้วในหมวดสี่เมื่อกี้เท่ากับว่าแทรกฌานที่สองเพิ่มเข้ามาในฝ่ายอภิธรรม ก็เลยมีการพูดเพื่อจะให้เกิดความชัดเจนว่าเรากำลังพูดถึงฌานแบบไหน ฌานแบบหมวดสี่นี้ก็เรียกว่าฌานจตุกนัย คือมีสี่อย่าง ถ้าหากว่าเรียกแบบหลังห้าอย่างก็เรียกว่าฌานปัญจกนัย แบบห้า หรือจะพูดตามแหล่งที่มาก็แบบสี่นี่ก็แบบแบบพระสูตร แบบห้าก็เป็นแบบพระอภิธรรม อันนี้ก็เป็นความรู้ เพิ่มเติม เอาละอาตมาคิดว่าเรื่องฌานก็ผ่านไป นี่เมื่อกี้นี้บอกว่าพอได้ฌานครบ ได้สมาบัติแปด นี้เราก็สามารถจะก้าวไปสู่ ผลได้พิเศษจากสมถะอีกก็คืออภิญญาห้า อภิญญานั้นแปลว่าความรู้ที่ยวดยิ่ง โดยมากจะเป็นเรื่องของฤทธิเดชปาฏิหาริย์แหละ ผลได้พิเศษที่เป็นผลสำเร็จ ในด้านกำลังจิตพลังจิตเนี่ย ที่เรียกว่าอภิญญามีห้าอย่างก็คือหนึ่ง เรียกเป็นภาษาทางบาลีว่าอิทธิวิธิ หรืออิทธิวิธาก็ได้ แปลว่าแสดงฤทธิ์ได้ต่างๆ เช่นการเหาะการแปลงตัวอะไรต่างๆเหล่านี้หายตัวเหาะเหินเดินอากาศ ก็เป็นประเภทที่แสดงฤทธิ์ได้ เป็นอภิญญาข้อที่หนึ่ง ต่อไป ข้อที่สอง เรียกเป็นภาษาพระว่าทิพโสตะหรือทิพโสต แปลว่าหูทิพย์ คือสามารถได้ยินเสียง ที่ ไกล ที่หูธรรมดาเนี่ยไม่สามารถได้ยินได้ ก็พูดกันง่ายหูทิพย์คนก็เข้าใจแล้ว ต่อไปประการที่สาม เรียกว่า เจโตปริยญาณ เจโตปริยญาณก็แปลว่าญาณ ที่กำหนดใจคนอื่นได้รู้ใจคนอื่น สามารถรู้ใจคนอื่นได้นี่ก็เป็นความรู้พิเศษ แล้วก็ต่อไปก็ สี่ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ญาณที่เป็นเหตุให้ระลึกชาติได้ ระลึกชาติก่อนได้ แล้วก็ห้าทิพจักขุ เพราะตาทิพย์ ก็ได้ตาทิพย์ ก็เป็น อภิญญาข้อที่ห้าข้อสุดท้ายคือสามารถมองเห็น สิ่งที่อยู่ไกลหรือสิ่งที่มีเครื่องปิดบัง ปกปิดขัดขวางไว้ก็มองเห็นทะลุปรุโปร่งไปหมด อันนี้ก็เป็นความสามารถพิเศษทางจิต อันนี้ปัจจุบันนี้ ในการศึกษาเรื่องทางจิตอย่างเมืองตะวันตกก็มีการค้นคว้าพยายามพิสูจน์กันเรื่องอย่างนี้ เช่นเรื่องเทเลพาธีเป็นต้น อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ ผู้สนใจก็ไปศึกษาค้นคว้าเอา ก็ไปเอาอภิญญาก็จบแค่ห้าอย่างนี้เป็นผลของสมถะ ผลได้อย่างสูงสุดแล้ว แต่เมื่อกี้นี้ได้บอกว่า ยังมีอภิญญาข้อที่หกอีก อภิญญาข้อที่หกนี้จะต้องหันไปเจริญวิปัสสนา ก็คือว่าจะต้องใช้สมถะ เป็นบาทเป็นฐานหรือว่าเอาฌานที่ได้จากสมถะนี้เป็นบาทเป็นฐาน หันไปเจริญวิปัสสนาต่อไป แล้วก็จะไปได้ อภิญญาข้อที่หก มาเติมให้เต็มเป็นอภิญญาหกก็จะบรรลุจุดหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนา แต่ต้องทำความเข้าใจว่า จะต้องมีวิปัสสนามาจึงจะสำเร็จได้ สมถะอย่างเดียวหรือจิตภาวนาอย่างเดียวนี้ไม่สามารถให้ถึงอภิญญาข้อที่หกได้ แล้วก็ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า คนที่จะได้ อภิญญาข้อที่หกที่เป็นจุดหมายพุทธศาสนานี้ไม่จำเป็นจะต้องได้อภิญญาห้าก่อน เพราะว่าได้พูดแล้วว่าเราไม่จำเป็นจะต้องรอจนกระทั่งถึงจุดหมายของสมถะจึงจะหันไปเจริญวิปัสสนา ระหว่างที่ได้สมาธิขั้นต้นๆก็สามารถหันไปเจริญวิปัสสนาได้ โดยตลอด เพราะฉะนั้นบางท่านนี่ก็ได้ สิ่งที่เรียกว่าอภิญญาข้อที่หกจุดหมายของพุทธศาสนาโดยที่ว่า ไม่ได้บรรลุอภิญญาห้าเลย ในกรณีนั้นเราก็ไม่เรียกว่าเป็นอภิญญาหก เพราะไม่รู้จะเอาห้าข้อมา เรียงเข้าอย่างไร ก็เป็นเพียงได้ บรรลุอาสวัคยญาณที่เป็นจุดหมายของพระพุทธศาสนาหมดกิเลสและความทุกข์ อันนี้ก็ ขอให้ทำความเข้าใจกันว่าเรื่องการเจริญสมถะนี้นั้น จุดมุ่งหมายเขา อยู่ที่การได้สมาธิการทำจิตใจให้สงบ แล้วก็ในทางพุทธศาสนานั้นสมถะนั้นมุ่งให้เป็นฐานแก่วิปัสสนาเป็นสำคัญ ไม่ได้มุ่งมาให้ผลสำเร็จ ที่เป็นความสามารถทางพลังจิตได้อภิญญาห้าอะไรต่างๆเหล่านี้ อภิญญาห้านี้ มักจะเป็นที่ปรารถนาของคนจำนวนมากชอบตื่นเต้นกัน แต่พระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงถือเป็นเรื่องสำคัญ ถ้าใครได้ ก็ ก็ยกย่องในแง่ก็มีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่ง แต่ให้เข้าใจว่าก่อนพุทธกาลเขาก็ได้กันอยู่แล้ว ความพิเศษของพระพุทธศาสนาไม่ได้อยู่ที่สิ่งเหล่านี้ สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ เพียรพยายาม จนกระทั่งบรรลุความสำเร็จนั้นอยู่ที่ นำมาใช้เอาสมถะนั้นมาใช้เป็นฐานของวิปัสสนาทำให้ได้บรรลุจุดหมายคือความ ปัญญาที่ทำให้จิตบริสุทธิ์สะอาดเป็นอิสระพ้นจากกิเลสและความทุกข์ได้โดยสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นการได้อภิญญาห้านี้ไม่ใช่เป็นการวัดความสำเร็จในพระพุทธศาสนา เพราะผู้ได้อภิญญาห้านี้เช่นได้ฤทธิ์แล้วก็อาจจะ ไปทำสิ่งเสียหายได้ คือยังมีกิเลสอยู่นั่นเอง คนที่ได้อภิญญาห้าครบแล้ว ยังมีกิเลส อยู่ตามเดิมก็ไปเกิดอีก แล้วก็ยังสามารถทำความชั่วยกตัวอย่างเช่นอย่างพระเทวทัตก็ได้ฤทธิ์แล้ว ก็เป็นผู้ที่บรรลุ ผลสำเร็จในทางสมถะในการเจริญจิตภาวนาอย่างสูงเรียกได้ว่าสูงสุดแล้ว ก็ยังไปทำความชั่ว เป็นผู้ที่เรียกได้ว่า พยายามทำลายพระพุทธศาสนาได้ซ้ำไป เพราะนั้นก็เป็นข้อสังวรว่าเราไม่ได้เอาความสามารถพิเศษในทางจิตหรือปัญญาห้านี้ มาวัดความสำเร็จในทางพระพุทธศาสนา ผู้ที่ปฏิบัติในทางพุทธศาสนา ชำระกิเลส ด้วยปัญญาหรือพัฒนาจิตพัฒนาปัญญาของตนให้เจริญให้ดีงามขึ้นบรรลุกุศลธรรมเบื้องสูงกำจัดกิเลสได้ แม้จะไม่ได้ปัญญาห้าไม่มีฤทธิ์มีเดชท่านถือว่าเป็นผู้ประเสริฐ เป็นผู้ที่ถูกต้องตามหลัก ของพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง แต่ว่าถ้าเราสามารถได้ผลได้ความสำเร็จพิเศษทางจิตมันก็เป็นคุณสมบัติเพิ่มเติม ซึ่งก็ถือว่าอาจจะช่วยในการทำงานทำการพระศาสนาได้ ก็เป็นสิ่งที่ดีมีประโยชน์เพราะฉะนั้น พระสาวกที่ มีความสามารถก็มักจะเป็นผู้ที่ได้ ขั้นแรกก็คือว่าจะต้องบรรลุจุดหมายของพระพุทธศาสนา จบ อาสวัคยญาณได้เป็นพระอรหันต์แต่แล้วก็มี คุณสมบัติพิเศษด้วย คือการที่ว่า มาได้ ฌานได้อภิญญาต่างๆเหล่านี้ ก็ช่วยให้ มีความสามารถในการ ทำงานเพื่อพระศาสนาได้ดียิ่งขึ้น ก็รวมความว่าถ้ามีความสามารถพิเศษไปประกอบ กับความดีงามความบริสุทธิ์อันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีแต่ถ้าหากว่า ความดีงามความบริสุทธิ์ปัญญากำจัดกิเลสไม่เป็นฐานอยู่แม้มีคุณสมบัติเป็นความสามารถพิเศษเหล่านี้ก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่รับประกันความดีงามได้ ก็คิดว่าควรจะผ่านเรื่องนี้ไปทีนี้ในเมื่อเราพูดถึงผลสำเร็จ กันไปแล้วจนถึงสูงสุด ก็มาพูดถึงตัววิธีปฏิบัติหรือตัวกระบวนการปฏิบัติกันหน่อย ทีนี้เป็นตัวความก้าวหน้าหรือขั้นตอนในการปฏิบัติ คล้ายๆว่าเราก็รู้หมดแล้ว รู้สิ่งที่จะมาใช้ในการปฏิบัติรู้ว่าปฏิบัติไปแล้วเราจะได้ผลสำเร็จอะไรบ้าง ทีนี้จะลงมือปฏิบัติก็ควรจะรู้ว่าเวลาปฏิบัติไปนี้มีความก้าวหน้าเป็นขั้นเป็นตอนอย่างไร ก็เลยพูดสักอีกหัวข้อหนึ่ง คือเป็นเรื่องของความก้าวหน้าหรือขั้นตอนในการปฏิบัติ